อย่างที่ผมเคยพูดเสมอนะครับว่าผมเองนะครับโตมากับภาพยนตร์ฮ่องกงนะครับหนังฮ่องกงเนี่ยในสมัยนั้นนะครับสมัยเด็กเนี่ยยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจดจำมากเลยนะครับเอ่อมันมีสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากพระเอกนางเอกในหนังนะครับเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวโกงในหนังฮ่องกงนะครับซึ่งมันจะมีขาประจำนะครับที่เรื่องไหนเรื่องไหนก็เจอนะครับพวกตัวโกงพวกดาวร้ายต่างๆนะครับซึ่งมักจะได้บทดาวร้ายหรือบทร้ายในหนังนะครับในหนังต่างๆของหนังฮ่องกงนะครับก็ผมจัดอันดับมาสักสิบคนนะครับที่ผมจับได้นะครับแล้วก็เห็นบ่อยนะครับในหนังฮ่องกงหลายๆเรื่องเลยที่เป็นดาวร้ายนะครับผมอันดับที่สิบก็คือหลอลี่นะครับหลอลี่นี่เป็นดาราตั้งแต่สมัยยุคนู่นแหละครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับเล่นหนังเอ่อของชอบราเดอร์มาก่อนนะครับสมัยนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าจำความได้เนี่ยมีคนเคยบอกว่าแกเคยเล่นเป็นพระเอกหนังด้วยนะครับเป็นพระเอกนะครับแล้วก็ก็ผันตัวหลังๆก็ผันตัวเป็นตัวโกงนะครับดาวร้ายในหนังฮ่องกงนะครับซึ่ง ช่วงที่ผมโตขึ้นมาได้ดูหนังแกเนี่ยแกก็เป็นตัวโกงแล้วนะครับบทตัวโกงแกก็จะออกแนวเจ้าพ่อโหดนะครับก็เป็นบทที่หน้าตาแกดูแล้วเข้าเข้าเข้ากับบทดีมากนะครับบทโหดของแกเนี่ยอันดับที่เก้านะครับก็คือนักแสดงที่ชื่อพอลชุนนะครับหรือว่าพอลเฉินหรือถ้าภาษาจีนก็ ชื่อภาษาจีนนะครับก็ฉินเพ่ยนะครับอ่าฉินเพ่ยคือคนนี้เนี่ยเป็นดาราที่เคยเล่นซีรีส์ของ ที วี บี ฮ่องกงนะครับในฮ่องกงมาก่อนแล้วก็เล่นหนังใหญ่นะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับที่ผมเคยดูแกแสดงนะครับแกเป็นนักแสดงที่มีฝีมือเลยทีเดียวนะครับผมแต่ภาพจำของผมสมัยเด็กๆเนี่ยผมจำได้ว่าแกมักจะรับบทเป็นพวกตัวโกงนะครับเป็นเจ้าพ่อเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ฉากจำของแกก็จะเป็นฉากที่แกกระทำชำเรานางเอกคนหนึ่งนะครับชื่อจางเมียนนะครับตอนนั้นก็เป็นภาพจำนะครับแกนี่ หื่นแล้วก็โหดแล้วก็ชั่วได้ใจจริงๆนะครับแหมเก่งเล่นได้ถึงบทบาทเลยจริงๆนะครับอันดับที่แปดนะครับคือดาราที่ชื่อว่าหลี่จื้อสงนะครับคือบทบาทที่ผมจำได้เลยนะครับไม่ลืมเลยในตัวโกงก็คือเรื่องของโหดเร็วดีนะครับซึ่งแกเป็นแสดงเป็น พี่น้องร่วมสาบานที่หักหลังเขานะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อเองนะครับผมในหนังเรื่องโหดเร็วดีแกเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันดับที่เจ็ดก็คือหลงฟงนะครับก็ ผลงานในแกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแกเล่นหลายเรื่องนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าพ่อมั่งเป็นลูกน้องเจ้าพ่อนะครับเป็นตัวโกงที่ การแต่งตัวจะออกเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะครับเป็นแบบผู้ดีผู้ดีนะครับหน้าตาแกก็ดีนะครับแล้วก็เวลาแกเล่นตัวโกงเนี่ยแกก็ เอ่อเป็นภาพจำของแกนะครับ ผมเคยเห็นถ้าเท่าที่จำได้เรื่องคนตัดคนนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเรื่องคนตัดคน ก็แกก็แสดงหลายเรื่องนะครับ หลงฟงนะครับผมอันดับที่หกนะครับก็คือจางเหยาหยางนะครับหรือว่ารอยจางนะครับคนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยเล่นเป็นพระเอกเรื่องหนึ่งนะครับหนังฮ่องกงแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นพระเอกเลยนะครับเล่นตัวโกงนะครับผมหน้าตารูปร่างแกนี่ดู smart ดูดีมากเลยนะครับไม่น่าจะเป็นตัวโกงได้เลยแต่ว่าแกเล่นบทตัวโกงได้ดีเลยทีเดียวนะครับหนังที่น่าจะสร้างชื่อเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง กูหวัดใจนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวโกงระดับ คู่ปรับของพระเอกในเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับที่แกเล่นนะครับอันดับที่ห้านะครับก็คือเกาเฟยนะครับก็หน้าตาแกก็คุ้นๆเคยอยู่สมัยเด็กๆนะครับที่ผมเคยดูหนังแกหลายเรื่องนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหนังบู๊นะครับ หนังบู๊หนังกำลังภายในแกก็เคยเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีบทตัวร้ายนะครับก็เป็นบทที่แกถนัดเลยนะครับจริงๆแกเป็นทั้งนักแสดงนะครับเป็นสตันท์แมนเป็นผู้กำกับอะไรหลายอย่างเลยครับก็ ถือว่าเป็นคนที่ฝากผลงานไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในหนังฮ่องกงสมัยก่อนนะครับเกาเฟยนะครับผมอันดับที่สี่ก็คือดาราที่ชื่อว่าหวงกวงเหลียงนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้จำได้ไม่ลืมเลยนะครับ คือแกนี่เป็นคนที่เวลาเล่นบททำตาโตๆนะครับดูแล้วมันจะแบบว่าดูโหดๆหน่อยนะครับผมก็คือบทที่ผมจำได้ไม่ลืมก็คือตอนที่แกถือถังแก๊สนะครับเอายกไปฟาดหัวหลิวเต๋อหัวนะครับในเรื่องผู้หญิงฆ่าขยะแตะนะครับภาคแรกนะครับผมก็เป็นฉากจำของแกนะครับซึ่งจริงๆแล้วแกก็เล่นหลายเรื่องนะครับที่เป็นตัวร้ายนะครับมาถึงอันดับที่สามนะครับอันดับที่สามก็คือหลี่เจ้าจีนะครับผมนี่หน้าตาคุ้นเคยเลยทีเดียวนะครับคนนี้นะครับ ก็บทร้ายๆที่แกเคยเล่นส่วนใหญ่มักก็มักจะเป็นบทนักเลงนะครับซึ่งเป็นระดับหัวหน้านะครับนักหัวหน้านักเลงอะไรพวกนี้นะครับก็ อยู่ในหนังหลายๆเรื่องนะครับซึ่ง ตัวแกรูปร่างหน้าตาเด็กแกก็ดูจะออกแนวแบบผู้ร้ายผู้ร้ายนะครับก็เป็นที่น่าคุ้นหน้าคุ้นตาในหนังฮ่องกงหลายๆเรื่องนะครับที่ผมเคยเจอนะครับมาที่อันดับที่สองนะครับก็คือเฉินคุยอันนะครับนี่เป็นคนที่ ทุกคนน่าจะจำหน้ากันได้นะครับถ้าเคยใครเคยเกิดทันดูหนังฮ่องกงสมัยก่อนนะครับซึ่งเป็นคนที่เป็นทั้งโหดทั้งมันทั้งฮานะครับเป็นคนที่เล่นได้บทโหดก็ได้นะครับบทมันๆบทบูบูก็เล่นได้นะครับหรือบทตลกแกก็เล่นดีนะครับเป็นคนที่เล่นได้หลายบทบาทเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเป็นตัวโกงเป็นตัวลูกน้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งค่อนข้างจะ มีหนังมากมายที่แกเล่นนะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับเฉินคุยอันนะครับผมมาที่อันดับที่หนึ่งนะครับของตัวร้ายดาวร้ายตัวโกงในหนังฮ่องกงในความทรงจำของผมนะครับนั่นก็คือเหอกากุ้ยนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเหอเจียจูหรือยังไงบางที่เขาเรียกอย่างนี้นะครับเหอกากุ้ยหรือว่าเรียกเรียกว่าเหอเจียจูนะครับนี่ฮะ เห็นแล้วก็รู้นะครับว่ายังไงก็เป็นคนดีไม่ได้แล้วครับหน้าตาแกนะครับโอ้โห เล่นแต่ละเรื่องนะครับ สมบทบาทเหลือเกินนะครับ เป็นตัวโกงที่ เรียกได้ว่าชั่วที่สุดในจักรวาลหนัง ฮ่องกงแล้วนะครับ เห็นหน้าแกนี่คือต้องเป็นผู้ร้ายแน่นอนนะครับผมบทที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยครับและบทแกเนี่ยมักจะเป็นบทที่เอ่อ มักจะชอบยัดเยียดความเป็นผัวให้นางเอกนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวโกงที่ออกแนวแบบ โรคจิตโรคจิตหน่อยนะครับทำอะไรแบบพิสดาร บาดไทยนะครับ ไม่ชอบทำอะไรดีๆเท่าไหร่นะครับผมนี่ฮะแกเล่นตัวตัว จริงแกเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าแกเล่นหนังจนผมจำว่าแกน่าจะเป็นคนชั่วแบบนั้นแล้วนะครับ จริงๆแกอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับ แต่หน้าแกนี่โอ้โหหน้าตาแก ดูแล้ว เหมาะสมกับบทบาทมากเลยทีเดียวนะครับ ในการเล่นหนังฮ่องกงแกนะครับ หือกากุ้ยนะครับ หรือว่าหือเจียจู่นะครับ ผมก็นั่นแหละครับเป็นสิบอันดับ ดาราดาวร้าย นะครับ หรือตัวโกงในหนังฮ่องกงสมัยที่ผม ดูสมัยวัยเด็กนะครับผมก็แถมให้อีกสี่คนนะครับ ซึ่งเป็นคนที่จะเรียกว่าอะไรล่ะคนสี่คนที่จะพูดถึงต่อไปนี้ครับเป็นพระเอกมาก่อนนะครับ แล้วก็ผันตัวเป็น ผู้ร้ายนะครับ หรือไม่ก็จริงๆบางคนก็ยังเป็นพระเอกนะครับ แต่เป็นพระเอกที่แบบว่าไม่น่าจะเป็นพระเอกเท่าไหร่นะครับ เป็นพระเอกแนวออกร้ายๆโหดๆโรคจิตอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีว่านจือเหลียงนะครับ นี่ว่านจือเหลียงผมจำได้ว่าผมรู้จักแกตอนที่แกเล่นเป็นเล็กเซียวหงนะครับ ในหนังฮ่องกง ที วี บี สมัยก่อนนะครับ แล้วแกก็มาเล่นหนังใหญ่นะครับ แล้วก็ผันตัวเองจากตัวพระเอกนะครับ มาเป็นตัวโกงนะครับ อย่างเรื่อง ต้นตระกูลโหดอะไรนะครับนะพวกนี้นะฮะก็เล่นเป็นตัวโกงนะครับที่จำได้นะครับผมต่อมาก็เป็นคือเอ่อเยื่นต้าหัวนะครับนี่ฮะเยื่นต้าหัวด้วยความที่แกหน้าตาดีนะครับหล่อ smart บทที่แกเล่นมักจะเป็นบทถ้าเป็นตัวโกงนี่ก็เป็นตัวโกงที่ออกแนวเป็นทุกคู่ปรับพระเอกนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเอกที่ออกแนวหนังที่แกเคยเล่นมักจะเป็นหนังเกรดสามนะครับแล้วเป็นพระเอกแนว โหดโหดโหดโรคจิตหน่อยนะครับที่แกเล่นนะครับหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือฉีเช่าเสียนนะครับ ก็เป็นคนที่ภาพจำผมก็คือนะฮะพระเอกเรื่องกระบี่ไร้เทียมทานนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นพระเอกตลอดกาลของผมนะครับ แต่ว่าแกก็เคยเล่นบทผู้ร้ายมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ หลังๆนะครับ ซึ่งบทแกนี่ก็แกก็แสดงได้ถึงบทบาทเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวโกงนะครับ เป็นหนังฮ่องกงนะครับผมฉีเส้าเฉียนนะครับผมคนสุดท้ายนะครับที่จำได้ไม่ลืมนะครับนี่ฮะตำนานซาลาเปาเนื้อคนนะครับหวงซิวเซิงนะครับผมนี่ส่วนใหญ่แล้วแกไม่ได้เป็นเวลาแกเล่นหนังเนี่ยแกเป็นเล่นเป็นตัวประกอบมั่ง เป็นบางเรื่องนะครับ แล้วก็หนังที่แกเป็นตัวพระเอกเนี่ยก็จะเป็นพระเอกแบบแนวโรคจิตโรคจิตหน่อยนะครับ ซึ่งก็หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมเป็นคนที่น่าจดจำในในบท จะว่าเป็นตัวโกงก็ไม่ไม่เชิงจะโกงนะครับ แต่ว่าเป็นบทเป็นคนเด่นเล่นบทเด็ดนะครับ ตัวเอกของเรื่อง แต่ว่าตัวเอกที่โรคจิตโรคจิตตัวโกงหน่อยอะไรครับพวกนี้นะครับผมก็นั่นแหละครับก็เป็น สิ่งที่น่าจดจำนะครับ ใน หนังฮ่องกงอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวโกงในหนังฮ่องกงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม